สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้มาพบกับครูวิวีอีกแล้วนะคะวันนี้นะคะครูวิวีจะสอนเรื่องชาดกนะคะนักเรียนรู้จักไหมว่าชาดกคืออะไรนะคะ ชาดกก็คือเรื่องราวในอดีตชาติของพระพุทธเจ้านะคะหรือว่าของ พระโพธิสัตว์นะคะก่อนที่จะสะสมบารมีมาเป็นพระพุทธเจ้านะคะก็คือว่าพระพุทธเจ้าเนี่ย เดิมเนี่ยต้องเกิดมาเป็นหลายแบบนะไม่ว่าจะเป็นคนสัตว์ ต่างๆนะคะเพื่อที่สะสมบารมีเพื่อให้ตัวเองเนี่ยมีบารมีที่จะได้เป็นพระพุทธเจ้านะคะ มีชาดกเนี่ยหลายเรื่องมากเลยนะคะแต่ว่าอ่านักเรียนคุ้นชาดกอะไรบ้างนะคะอ่าชาดกที่นักเรียนคุ้นชินเนี่ย เรื่องที่สองในทศชาติทศชาติก็คือสิบชาติสุดท้ายนะคะเรื่องที่สองที่หนูเคยได้ยินหนูเคยได้ยินเรื่องพระมหาชนกไหมคะ อ่าพระมหาชนกเนี่ยเป็นเรื่องที่โด่งดังมากเลยเพราะว่าในหลวงรัชกาลที่เก้าของเราเนี่ยเคยเอามา เพิ่มเติมในเนื้อหาไปนะคะเป็นเรื่องเกี่ยวกับบำเพ็ญเพียรบารมีนะคะเกี่ยวกับเรื่องว่ายน้ำนะคะว่ายไปนะคะคือมีความเพียรพยายามนะคะที่จะว่ายน้ำไปให้ถึงฝั่งใช่ไหมคะอ่านี่คือเป็นเรื่องของความพยายามความเพียรนะคะในเรื่องมหาชนกชาดกนะคะอ่าต่อไปนะคะเรื่องหนึ่งที่เราคุ้นชินกันดีเลยก็คือเรื่องชาติสุดท้ายเลยก่อนที่จะมา เกิดเป็นพระพุทธเจ้านั่นคือเรื่อง เวสสันดรชาดกนะคะอ่านักเรียนเคยได้ยินชูชกไหม อ่าชูชกไงอยู่ในเรื่องเวสสันดรชาดกนะเวสสันดรชาดกเป็นเรื่องของการบำเพ็ญทานบารมีของพระพุทธเจ้าทานคืออะไรทานก็คือการให้ใช่ไหมคะอ่าที่มีพระนางมัทรีต่างๆอันนี้เดี๋ยวนักเรียนเนี่ย ไปเท้าความมาเองนะแต่ วันนี้เนี่ยครูจะมาสอนชาดกสองเรื่องสำหรับนักเรียนชั้นม .สาม ของเรานะคะ อืม สองเรื่องนั้นหนูรู้ไหมว่ามีเรื่องอะไรบ้างอ่า มีสองเรื่องด้วยกันนะคะคือเรื่องโคนันทวิสารชาดกนะคะกับเรื่อง สุวรรณหังชาดกนะคะ อ่าโคนันทวิสารชาดกอ่ะกดไม่เจอแล้วหนึ่งอ่าแบบหนึ่ง นะคะ อ่ากดไม่ได้มันอยู่ตรงเนี้ยเดี๋ยวแป๊บนะลูก เดี๋ยวแป๊บนะคะ อ่า ค้างแล้วหนึ่ง เออ นะคะเดี๋ยวแป๊บนึง เนี่ยนี่คือปัญหาของโปรแกรมซูม โอเคนะคะ โคนันทวิสารชาดกเนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับ โคสองตัวโคก็คืออะไรคะโคก็คือวัวนั่นเองใช่ไหมคะคือเป็นเรื่องเกี่ยวกับ อะไรเดี๋ยวหนูมาดูกันนะคะครูเกริ่นนำของถึงเรื่องชาดกนิดหนึ่ง นะคะครูเกริ่นนำถึงเรื่องชาดกนิดนึงนะคะชาดกนี่จัดเป็นเรื่องเล่าเล่าในอดีตชาติของพระพุทธเจ้าใช่ไหมที่ครูเกริ่นมาตั้งแต่แรกว่าก่อนพระพุทธเจ้าเนี่ยจะมา บรรลุเป็นพระพุทธเจ้าเนี่ยนะคะก็ต้องมีการบำเพ็ญสะสมบารมีมานะคะชาดกเนี่ยจัดอยู่ในพระไตรปิฎกนะคะ ในหมวดพระสุตตันตปิฎกนะคะพระไตรปิฎกของเราเนี่ยจะแบ่งออกเป็นสามส่วนนะคะหนูสามารถหาข้อมูลได้เลยนะคะในวิกิพีเดียหรือว่าในเว็บไซต์ต่างๆนะคะเพราะว่าหนูน่าจะรู้จักพระไตรปิฎกมาแล้วนะคะแต่ครูจะย้ำเตือนให้นะคะพระไตรปิฎกเนี่ยแบ่งออกเป็นสามหมู่นะคะก็คือมี พระวินัยปิฎกนะคะก็คือเป็นเกี่ยวกับพระธรรมวินัยต่างๆนะคะที่ พระสงฆ์ควรพึงปฏิบัติไงนะคะแล้วก็มีพระสุตตันตปิฎกก็คือเป็นเรื่องเล่าต่างๆของพระพุทธเจ้าพระธรรมเทศนาต่างๆนะคะที่หยิบยกมาเป็นตัวอย่างในการประกอบการเทศนานะคะอันนี้คือจะอยู่ในหมวดพระตันตปิฎกนะคะแล้วก็สามก็คือพระอภิธรรมปิฎกนะคะพระอาจจะอภิธรรมปิฎกก็คือบทสวดต่างๆนั่นเองนะคะที่อยู่ในพระพุทธศาสนานะคะเพราะฉะนั้นเรื่องชาดกที่เราเรียนอยู่ในเรื่องไหนนะคะอยู่ในเรื่องพระสุตตันตปิฎกนะคะโอเคเข้ามาถึงเรื่องม สามของเรานะคะที่เราจะเรียนเรื่องแรกที่ครูบอกก็คือเรื่อง โคนันทวิสารชาดกนะคะเรื่องโคนันทวิสารชาดกนะคะเดี๋ยวครูวิวีเนี่ยจะมีวิดีโอคลิปให้นะคะอยู่ใน Google Classroom ให้นักเรียนเนี่ยไปดูวิดีโอคลิปเพราะว่าการที่เราเรียนรู้กับ วิดีโออะไรมันจะดีกว่านะคะแต่เดี๋ยวครูจะเล่าคร่าวๆเพื่อให้รู้นัยยะนะคะว่าชาดกเรื่องนี้ต้องการสอนอะไรเรานะคะโคนันทวิสารชาดกเนี่ย เป็นเรื่องเกี่ยวกับ คำพูดค่ะลูก นะคะเขาบอกว่าครั้งหนึ่งเนี่ย เป็นเรื่องของวัวสองตัวนะคะ เป็นเรื่องของวัวสองตัวแข่งกันนะคะมีพราหมณ์เนี่ยพนันกันว่าถ้าวัวตัวไหนเนี่ยวิ่งไปถึงเส้นชัยก่อนกันเนี่ยจะได้เงินเดิมพันก็คือ หนึ่งพัน กหาปณะนะคะซึ่งเป็นหน่วย เงินของ ชมพูทวีปในสมัยนั้นนะคะของอินเดียนะคะ เดิมพันกันว่าถ้าวัวตัวไหนไปถึงเส้นชัยก่อนลากเกวียนไปถึงเส้นชัยก่อนเนี่ยชนะนะคะวัวที่แข่งขันเนี่ยจะมีสองตัวก็คือวัวนันทวิสารกับวัววินทเศรษฐีนะคะ วัวสองตัวนี้เนี่ยรอบแรกเนี่ย นะคะเจ้าของ วัว นันทวิสารเนี่ยนะคะเขาก็ได้ไปพูดกับ โคนันทวิสารหรือวัวนันทวิสารเนี่ยว่าไอ้เจ้าวัวโง่นะคะ เองอ่ะไม่ชนะเขาหรอกนะคะเพราะว่าพราหมณ์เนี่ยคิดว่าการที่พูดอย่างเงี้ยเนี่ยจะทำให้โคนันทวิสารเนี่ย เกิดอารมณ์โมโหแล้วจะต้องทำให้ตัวเองชนะได้นะคะแต่กลายเป็นว่ารอบแรกนะคะในการแข่งขันเนี่ย หนูว่าโคนันทวิสารเนี่ย เขา เป็นยังไงเขามีแรงกำลังใจที่จะ ลากเกวียนไหมคะอ่าเพราะว่าไปพูดกับเขาอย่างนั้น ไม่ค่ะรอบแรกนะคะกลายเป็นว่าโควินทเศรษฐีเนี่ย นะคะชนะไปนะคะทีเนี้ยรอบที่สองพอเจ้าของพราหมณ์เจ้าของโควินทเศรษฐีเห็นว่าอุ๊ยต้องชนะอีกแน่เลยนะคะก็ได้มาเดิมพันกับพราหมณ์เจ้าของโคนันทวิสารอีกครั้งหนึ่งว่ารอบนี้เราให้ สองพัน กัน กหาปณะเลยนะคะให้มาเดิมพันกันนะคะทีเนี้ยเจ้าของโควินทเศรษฐีเนี่ยเขาก็เลยเปลี่ยนกลยุทธ์ก็คือเปลี่ยนแผนจากที่พูดไม่ดีก็กลายเป็นพูดยังไงคะก็กลายเป็นพูดดีกับโควินทเศรษฐเออขอโทษค่ะโคนันทวิสารแทนนะคะ เพื่อเปลี่ยนเปลี่ยนเกมเปลี่ยนแผนนะคะก็ไปบอกว่าเออเจ้าวัวเจ้าโคผู้น่ารักนะคะลากเกวียนไว้เถอะเพราะเจ้าพระคุณลุนช่องก็พูดดีไปนะคะกลายเป็นว่าพอพูดดีเป็นไงคะโคนันทวิสารเกิดแรงบันดาลใจนะคะ ที่จะมีกำลังใจอ่ะก็เลยลากเกวียนชนะโควินทเศรษฐีไปเลยนะคะกลายเป็นว่า พราหมณ์ เจ้าของโคนันทวิสารก็ได้เงินเดิมพันสองพันกหาปณะไปนะคะเรื่องนี้เนี่ยหนูว่าให้ข้อคิดอะไร คะให้ข้อคิดอะไรคะให้ข้อคิดถึงเรื่องคำพูดนะคะคำพูดดีเนี่ยย่อมเป็นสีแก่ปากนะคะอันนี้คือเป็นเป็นข้อคิดนะคะครูอาจจะถามในข้อสอบว่าอาจจะถามเกี่ยวกับว่าข้อคิดของ อ่าเรื่องนี้เป็นยังไงนี่เหมือนเป็นการใบ้นะคะอ่าแต่หนูก็ต้องรู้เรื่องราวก่อนว่าทำไมถึงเป็นอย่างนี้ใช่ไหม อ่าโอเค อันนี้ก็คือเป็นเรื่องโคนันทวิสารนะคะเป็นเรื่องเกี่ยวกับคำพูดเนาะถ้าเราพูดดีเนี่ยก็จะมีแต่คนรัก คนอยากจะให้ความร่วมมือต่างๆนะคะเป็นเรื่องเกี่ยวกับคำพูดอันนี้เป็นเบสิกพื้นฐานที่เราควรรู้ นะคะโอเค นะคะรู้สึกร้อนลูก <laughs> อ่ะต่อไปค่ะเรื่องที่สองเดี๋ยวครูจะมีวิดีโอคลิปให้นะคะแต่ว่าครูจะไม่ให้ดูตอนนี้นะคะ มันจะซ้ำซ้อนนะคะแต่ว่าเดี๋ยวครูจะ ไปลงให้ใน Google Classroom ของเรานะคะให้นักเรียนไปดูอีกทีนะคะต่อไปเรื่องที่สองนะคะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ หงส์ค่ะ ชื่อเรื่องว่าสุวรรณหังชาดกนะคะ อ่าหงฟ้าเมื่อยล้าบอกเรา ไม่ใช่ลูกเป็นเรื่องเกี่ยวกับหงทองนะคะสุวรรณแปลว่า ทอง หังอ่ะเออ หังแปลว่า หังสะก็คือหงนั่นเองนะคะสุวรรณหังชาดกก็คือหงทองก็คือ <laughs> ไม่ใช่เนี่ยล่อแหลมแล้วไม่ใช่นะใครรู้จักเนี่ยแสดงว่ามีอบายมุขนะเรานะเออ เออ เลอเปรี้ยวเลย <laughs> เลอเปรี้ยวเลยอ่ะอ่าโอเคนะคะเรื่องสุวรรณหังชาดกนะคะเดี๋ยวครูก็มีวิดีโอคลิปนะคะไปแปะลงในลิงก์ classroom ของเราเอาลิงก์ไปแปะลงใน classroom ของเรานะคะให้นักเรียนได้ดูกันนะคะเป็นเรื่องสนุกนะคะเป็นวิดีโอคลิปนะคะความยาวประมาณสามนาทีนะคะเดี๋ยวไปดูกันแล้วไปดูข้อคิดนะคะแต่ว่าเดี๋ยวครูจะเล่าให้ฟังโดยคร่าวๆนะคะเรื่องสุวรรณหังชาดกเนี่ยหรือเรื่องหงส์ทองเนี่ยมันเป็นเรื่องคือมีครอบครัวครอบครัวหนึ่งนะคะเป็นพราหมณ์นะคะเพราะว่าครูเคยบอกแล้วว่าสังคมชมพูทวีปสังคมอินเดียสมัยก่อนเนี่ยก่อนพุทธกาลเนี่ยจะเป็นศาสนาอะไรคะซะส่วนใหญ่ศาสนาพราหมณ์ใช่ไหมคะเออเมื่อก่อนจะเป็นศาสนาพราหมณ์เลยนะคะอ่ะครอบครัวนี้เป็นครอบครัวพราหมณ์นะคะเป็นครอบครัวพราหมณ์สองผัวเมียแล้วมีลูกสามคนแล้วยากจนมากนะคะ ก็ทำมาหากินไปวันๆนะคะอยู่มาวันหนึ่งพราหมณ์ที่เป็นสามีเนี่ยก็ได้ล้มป่วยและเสียชีวิตนะคะอ่าก็เหลือแต่พราหมณีซึ่งเป็นแม่คนเดียวต้องเลี้ยงลูกสามคนน่ะยิ่งลำบากไหมคะขาดเสาหลักก็ยิ่งลำบากนะคะ พราหมณ์ที่เสียชีวิตเนี่ยที่เป็นพ่อเนี่ยสามีเนี่ยที่ตายไปนะคะก็สงสารว่าจิตใจยังอาวรณ์นะคะก็ได้ไปเกิดเป็นหงส์ค่ะ อ่าก็ยังมีห่วงอยู่ก็เลยคิดว่าจะทำยังไงให้เมียเราเนี่ย กับลูกเราเนี่ยสบายนะคะก็ได้เกิดเป็นหงส์แล้วก็มีขนเป็นทองคำนะคะก็ได้มาที่บ้านของพราหมณ์พราหมณีเนี่ยก็คือ มาหาเมียและลูกเนี่ยก็ได้สลัดขนทองคำเนี่ยไว้เดือนละ เดือนละหกหกเดือนละเขาเรียกอะไรอ่ะหนึ่งเส้นอ่ะเออขนหงส์อ่ะหนึ่งหนึ่งเส้นอ่ะก็สลัดลงมานะคะเมื่อพราหมณ์และลูกเห็นพราหมณีและลูกเห็นเนี่ยก็ได้เอาขนทองคำเนี่ยไปขายนะคะก็ได้เงินมาเลี้ยง เลี้ยงชีพไปแต่ละเดือนนะคะแต่อยู่มาวันหนึ่งลูก หงส์เนี่ยก็สลัดทุกๆเดือนนะคะแต่อยู่มาวันหนึ่งเนี่ยพราหมณีผู้เป็น ภรรยาเนี่ยผู้เป็นเมียเป็นแม่เนี่ย เกิดความโลภขึ้นมาเอออยากรวยทางลัดอยากรวยทีเดียวนะคะก็เลยวางแผนออกอุบายนะคะบอกลูกว่าเนี่ยถ้าเจ้าหงทองตัวนั้นมาอีกนะรอบนี้น่ะ เราจับมันแล้วถอนขนให้หมดเลย เออแล้วเราเอาไปขายนะเราจะได้รวยทีเดียวนะคะกลายเป็นว่าพอหงมาจะสลัดทิ้งชิ้นหนึ่งใช่ไหม มันก็จับถอนขนหมดเลยนะคะแล้วมันก็เอาไปขายค่ะมันเอาขนนั้นไปขายเลยแล้วก็จับไปขังไว้ในกรงเพื่อที่จะให้ขนงอกขึ้นมาใหม่จะได้เอาไปขายใหม่นะคะแต่กลายเป็นว่า หงส์ทองตัวเนี้ยมีเงื่อนไขอยู่ว่า ถ้าสลัดโดยที่หงส์ไม่เต็มใจเนี่ย ขนนั้นจะกลายเป็นทองไหมคะ อ่า ขนของหงส์จะกลายเป็นทองไหม ไม่เป็นทองค่ะ พอโดนจับแบบโดยที่หงส์ไม่เต็มใจเนี่ย ขนที่หลุดออกมาก็คือเหมือนเป็นขนธรรมดา เป็นขนหงส์ธรรมดาเนี่ยนะคะ ไม่ได้เป็นทองคำนะคะ แล้วก็ไม่งอกใหม่ด้วยนะคะ แล้วก็อยู่มาวันหนึ่งที่ขังไว้อะ หงส์ก็หนีไปเลยนะคะ แล้วไม่กลับมาอีกเลยนะคะ กลายเป็นว่าจากที่เราจะได้ จากที่เราจะได้แล้วอะ เออ กลายเป็นว่าไม่ได้เพราะว่าความโลภมากของเรานะคะ มันก็ตรงกับสำนวนไทยเนี่ย ข้อคิดจากเรื่องนี้ตรงกับสำนวนไทยชื่อว่าอะไรคะ โลภมากลาภหายนั่นเองนะคะ ไม่ใช่ลาภต้มตำนะลูก ลาภที่แปลว่า โชคลาภอะค่ะ ถ้าเราโลภมากเนี่ยลาภก็จะหายนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เราต้องมีความพอดี เราต้องไม่ละโมบโลภมากเกินไปนะคะ นี่คือข้อคิดจากเรื่องสุวรรณหังสชาดกนะคะ ถ้าใครอยากดูเป็นเรื่องสนุกๆมากกว่าเรื่องเล่าที่ครูเล่านะคะ ให้หนูไปดูในคลิปที่ครูจะเอาไปลงไว้ให้ใน Google Classroom นะคะ ทั้งสองเรื่องเลยนะคะ อ่า สรุปอีกครั้งนะคะสำหรับวันนี้นะครูสอนเรื่องชาดกนะคะ ชาดกก็คืออะไรนะ ก็คือเรื่องเล่าในอดีตชาติของพระโพธิสัตว์ที่สะสมบารมีเพื่อที่จะมาประสูติเป็นพระพุทธเจ้าในชาติสุดท้าย แล้วก็นิพพานใช่ไหมคะ นิพพานก็คือไม่เกิดแล้วใช่ไหมคะ ไม่อยู่ในวัฏจักรเวียนว่ายตายเกิดอีกต่อไปใช่ไหมคะ อ่า ชาดกเนี่ยอยู่ในพระไตรปิฎก พระไตรปิฎกเนี่ยมีกี่หมวดนะ มีสามหมวดใช่ไหมคะ มีอะไรบ้าง มีพระวินัยปิฎกนะคะ มีพระสุตตันตปิฎก แล้วก็พระอภิธรรมปิฎก พระวินัยปิฎกก็คือ วินัยสงฆ์นะคะ อ่า วินัยต่างๆนะคะ แล้วก็พระสุตตันตปิฎกก็คือเรื่องเล่าพระธรรมเทศนาอะไรที่ว่ายกตัวอย่างมาเป็นพระธรรมเทศนานะคะ ต่างๆ แล้วก็พระอภิธรรมปิฎกก็คือบทสวดต่างๆนะคะ ในพระพุทธศาสนานะคะ เอาโอเคนะคะ เดี๋ยวนักเรียนไปดูนะคะ แล้วก็สรุปข้อคิดลงใน Classroom นะคะ แต่รอบนี้หนูไม่ต้องทำทำเป็นใบงานก็ได้ แต่ว่าให้หนูเนี่ย มาคอมเมนต์ ในนี้นะคะ เดี๋ยวครูสร้างไว้ให้นะ พรุ่งนี้สามทับสามเดี๋ยวครูสร้างสามทับสามนะคะ อ่าเดี๋ยวครูไปสร้างให้แล้วกันนะคะ แล้วหนูก็อ่าน คำสั่งว่าครูสั่งให้ทำอะไรนะคะ โอเค โอเคนะคะ เดี๋ยวครูไปสร้างงานไว้ให้คลาสรูมนะคะ โอเคนะคะสำหรับคาบนี้นะคะ ถ้าอยาก ดูสนุกยังไง ก็อย่างที่บอกนะคะ ติดตามใน Google Classroom นะคะ อ่ะกดไปไหน งงละ โอเคค่ะ เดี๋ยวเจอกันครับหน้านะคะ จะขึ้นเรื่องหลักธรรมต่างๆนะคะ ในพระพุทธศาสนานะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ขอให้นักเรียนเนี่ยเคลียร์งานที่ผ่านมาให้หมดด้วยนะคะ เพราะตอนนี้ไปหลายงานแล้ว หลายคนเนี่ยไม่ส่งเลยนะคะ เดี๋ยวดินจะพอกหางหมูได้นะคะ เดี๋ยวนักเรียนจะมาแก้ทีหลังเนี่ยตาม ชำระล้างงานทีหลัง เดี๋ยวหลายวิชาเดี๋ยวก็เกิดปัญหานะคะ เพราะฉะนั้นมีโอกาสก็แก้ไขเลยนะคะ งานไม่ได้เยอะอะไรเลยนะคะ ถ้าเราไม่ค้าง โอเคค่ะ เจอกันคาบหน้านะคะ สวัสดีค่ะ